ในปีบัญชี 2564 สหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขพิษณุโลกจำกัด บริหารกิจการโดยคณะกรรมการดำเนินการชุดที่ 33 15 คน พร้อมด้วยคณะที่ปรึกษา 3 ท่าน ผู้ตรวจสอบกิจการ 3 คน ดูแลและกำกับการบริหารงานโดยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดพิษณุโลก และสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์จังหวัดพิษณุโลก มีเจ้าหน้าที่ประจำสหกรณ์ 8 คน ผู้แทนสมาชิก 195 คน ผู้สอบบัญชีเอกชนคือ บริษัทสำนักบัญชีทองเอกจำกัด สหกรณ์มุ่งสู่วิสัยทัศน์ มั่นคง ส่งเสริมคุณภาพชีวิต มีมาตรฐาน บริการด้วยใจ ด้วยการดำเนินงาน 15 กลยุทธ์ดังนี้ การระดมทุน สหกรณ์เปิดรับสมาชิกสามัญและสมทบ ปัจจุบันมีสมาชิกสามัญ 2,933 คน สมาชิกสมทบ 244 คน รวมทั้งหมด 3,177 คน เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว 146 คน ส่งผลให้ทุนเรือนหุ้นเพิ่มขึ้นอีก 62.48 ล้านบาท การส่งเสริมการออมทรัพย์ สหกรณ์สร้างความมั่นใจให้กับสมาชิก ทำให้มีการฝากเงินเพิ่มขึ้น 156.74 ล้านบาท พร้อมทั้งจัดกิจกรรมส่งเสริมการออมทรัพย์ในสัปดาห์การออมทรัพย์แห่งชาติ 25-31 ตุลาคม 2564 สมาชิกเข้าร่วมกิจกรรม 270 คน เงินฝาก 7,688,941.50 บาท การพัฒนารายได้ สหกรณ์ได้เพิ่มประเภทการกู้เงิน และเพิ่มวงเงินกู้สามัญให้กับสมาชิก ทำให้ยอดการกู้เงินเพิ่มขึ้น 324 ล้านบาท ส่งผลให้สหกรณ์มีรายได้เพิ่มขึ้นกว่า 16 ล้านบาท การส่งเสริมสวัสดิการแก่สมาชิก สหกรณ์จ่ายทุนสวัสดิการสมาชิก 3,456,000 บาท ส่วนใหญ่เป็นการจ่ายให้กับครอบครัวของสมาชิกที่เสียชีวิต รองลงมาคือทุนการศึกษาบุตร พร้อมทั้งจัดสวัสดิการให้กับกลุ่มสมาชิกชมรมข้าราชการบำเหน็จบำนาญสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลก 74,800 บาท การประชาสัมพันธ์ สหกรณ์มีช่องทางการสื่อสารครบถ้วนทุกสื่อเข้าถึงสมาชิกทุกกลุ่ม การพัฒนาบริการให้มีมาตรฐาน สหกรณ์ให้บริการรับจ่ายเงินผ่านระบบธนาคารกรุงไทย KTB Corporate Online แทนการจ่ายเช็คและลดการรับจ่ายเงินสด ให้สมาชิกมีความสะดวก รวดเร็ว และป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 พร้อมทั้งมีมุมบริการอาหารว่างและเครื่องดื่ม เมื่อนั่งรอรับบริการ นอกจากนี้สมาชิกสามารถประเมินความพึงพอใจและร้องเรียนผ่านช่องทางที่หลากหลาย ด้านธรรมาภิบาล สหกรณ์บริหารงานตามหลักธรรมาภิบาลตลอดมาตั้งแต่ปี 2559 ผ่านการประเมินจากสำนักงานสหกรณ์จังหวัดให้เป็นสหกรณ์ที่ผ่านการประเมินตามหลักธรรมาภิบาลเพียงหนึ่งเดียวในจังหวัดพิษณุโลก สหกรณ์ปรับปรุงระเบียบเพื่อให้ถูกต้องทันสมัยอยู่เสมอ จัดให้มีการประชุมตามหลักธรรมาภิบาล มีการประชุมใหญ่สามัญประจำปีตามเวลาที่กำหนด ประชุมคณะกรรมการทุกเดือน จัดกิจกรรมเอื้ออาทรสู่ชุมชน และช่วยเหลือสนับสนุนหน่วยงานต่างๆตามหลักธรรมาภิบาล ทำให้ผ่านการประเมิน การมีส่วนร่วมและส่งเสริมความรู้ให้กับสมาชิก สำรวจความคิดเห็นผู้แทนสมาชิกตั้งแต่การประชุมใหญ่สามัญประจำปี แล้วจัดประชุมเจ้าหน้าที่การเงินและตัวแทนของสมาชิกเพื่อจัดทำแผนประจำปีอย่างมีส่วนร่วม พร้อมทั้งให้ความรู้ในเรื่องต่างๆและรับฟังปัญหาเพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไข การพัฒนาศักยภาพคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่สหกรณ์ แลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากสหกรณ์ออมทรัพย์กองบัญชาการช่วยรบที่ 3 จำกัด นำคณะเจ้าหน้าที่สหกรณ์ศึกษาดูงานโปรแกรมระบบสหกรณ์ของสหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จำกัด และดูงานที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูจังหวัดภูเก็ต พร้อมทั้งส่งคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมอบรม เช่นการประชุมเกี่ยวกับการปฏิบัติตามกฎกระทรวงและการกำกับดูแลสหกรณ์ออมทรัพย์พุทธศักราช 2564 การอบรมกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินเป็นต้น การพัฒนาการบริหารให้มีมาตรฐาน สหกรณ์ดำเนินการตามเกณฑ์การประเมินมาตรฐานจากกรมส่งเสริมสหกรณ์ผ่านทั้ง 7 ข้อ และมีผลการประเมินชั้นคุณภาพของผู้สอบบัญชีประจำปี 2564 อยู่ในระดับดีมาก การบริหารความเสี่ยง สหกรณ์บริหารเงินให้มีสภาพคล่อง โดยไม่ต้องกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงินอื่น บริหารการชำระหนี้เงินกู้ทุกประเภททำให้สมาชิกชำระหนี้ครบถ้วน โดยไม่มีการตั้งหนี้สงสัยจะสูญ ส่วนข้อมูลในระบบสารสนเทศ มีการติดตั้งระบบแอนตี้ไวรัสเพื่อป้องกันความเสียหาย การดำเนินงานตามแผนกลยุทธ์ทั้งหมดประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย เว้นแต่การส่งเสริมอาชีพสมาชิกที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ไม่สามารถจัดกิจกรรมได้ สหกรณ์จ่ายค่าบำรุงสันนิบาตปีละ 30,000 บาท มีทุนเรือนหุ้นกับชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยจำนวน 61.38 ล้านบาท ได้รับเงินปันผลร้อยละ 5 บาท 45 สตางค์ เป็นเงิน 3,345,537 บาท และมีเงินฝากประจำ 60 เดือนจำนวน 10 ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 3 บาท 80 สตางค์ต่อปี ครบกำหนดปี 2567 สหกรณ์มีหุ้นกับบริษัทสหประกันชีวิตจำกัด 35,000 บาท ได้รับเงินปันผลในปี 2564 391 บาท 30 สตางค์ สหกรณ์มีหุ้นกับชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขไทย 1 ล้านบาท รับเงินปันผลร้อยละ 4 บาท 80 สตางค์เป็นเงิน 24,000 บาท การประกันชีวิต สหกรณ์ทำประกันชีวิตกลุ่มสินเชื่อให้กับสมาชิกที่กู้สามัญกับบริษัท FWD ในปี 2564 สหกรณ์จ่ายเบี้ยประกันรวม 10,199,735 บาท และบริษัทได้จ่ายค่าสินไหมให้กับทายาทสมาชิกสหกรณ์ที่เสียชีวิต 10 ราย เป็นเงิน 11,100,000 บาท สมาชิกสหกรณ์เป็นสมาชิกกับสมาคมฌาปนกิจ สสทท 1,630 ราย เพิ่มขึ้นจากปีก่อน 45 ราย เสียชีวิต 11 ราย จ่ายเงินให้กับทายาท 7 ราย เป็นเงิน 7,082,434 บาท 31 สตางค์ ยังเหลือ 4 รายรอการอนุมัติ สมาชิกสหกรณ์เป็นสมาชิกสมาคมฌาปนกิจ สสชสอ 303 ราย เพิ่มขึ้นจากปีก่อน 2 ราย เสียชีวิต 2 ราย จ่ายเงินให้กับทายาท 1 ราย เป็นเงิน 557,839 บาท ยังเหลือ 1 รายรอการอนุมัติ สมาชิกสหกรณ์เป็นสมาชิกกองทุนสวัสดิการของสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขไทย 369 ราย เพิ่มขึ้นจากปีก่อน 22 ราย เสียชีวิต 2 ราย จ่ายเงินให้ทายาทแล้ว 2 รายเป็นเงิน 2 ล้านบาท จากขวบปีแรกของการดำเนินกิจการ ด้วยทุนแรกตั้ง 5,581,000 บาท เติบโตสู่ปีที่ 33 สหกรณ์บริหารทุนของตนเอง ให้เป็นสินทรัพย์ถึง 3,105.74 ล้าน โดยมีหนี้สินเพียง 1,097.48 ล้าน ในปี 2564 สหกรณ์มีรายได้เพิ่มขึ้นจากการให้บริการสินเชื่อที่หลากหลาย และค่าใช้จ่ายที่ลดลงจากปีก่อน 2.74 ล้านบาท ส่งผลให้มีกำไรเพิ่มขึ้น 16.46 ล้านบาท จึงสามารถปันผลให้กับสมาชิกได้ในอัตราร้อยละ 5 บาท 25 สตางค์ และเฉลี่ยคืนในอัตราร้อยละ 5 บาท 60 สตางค์ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา สหกรณ์เป็นที่ยอมรับจากหน่วยงานที่กำกับดูแลและภาคีเครือข่ายด้วยรางวัลมากมาย เหนือสิ่งอื่นใด เราได้เกื้อกูลต่อกัน ช่วยเหลือกันและเติบโตไปด้วยกัน ด้วยความมุ่งหวังให้ สมาชิกมั่นคง สหกรณ์ธำรงไว้ด้วยธรรมาภิบาล
จนวันที่ฉันเคียงคู่เธอ